อย่างเช่นปิติสุขก็แน่นอนครับมีตัวที่ค่อนข้างล็อกความสามารถว่าต้องมีตัวละครที่โจมตีต่อเนื่อง ประมาณนี้ อันนี้ damage ต่อเนื่อง นี้โจมตีต่อเนื่อง อันนี้ต้องมีโล่ อันนี้ต้องมีน้ำแข็ง แช่แข็ง อะไรเงี้ย อันนี้เน้น safe safe ไม่ตาย แต่ตีช้าหน่อย damage น้อยหน่อย อะไรอย่างนี้นะ ดังนั้น ถ้าอยาก spam auto ไวๆ เก็บ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไอ้เม็ดทองทองที่เอาไว้อัพ relic ก็แนะนำเป็นล่าสังหารกับทำลายล้างครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม JIMPENTO นะครับ มาวันนี้ สายขี้เกียจน่าจะเป็นคลิปสำหรับสายขี้เกียจนะ <laughs> จะมาแนะนำ path ที่เล่น auto แล้วสะดวกสำหรับ การลง Simulate Universe นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีอยู่ไม่กี่ path หรอกที่ แบบเราสแปมรัวๆ แล้วก็เข้าไป auto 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 แล้วก็กดออกมา จุดประสงค์ของการ auto นะครับ แน่นอนว่าการลง Simulate Universe เนี่ยสำหรับคนที่ไม่รู้นะ เวลาเราลง Simulate Universe เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนนะ ต้องเป็นตั้งแต่ 3 ขึ้นไปเนาะ1 2 เราไม่นับนะโลก1โลก 2 ตั้งแต่โลก 3 ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นความยากระดับ 1 ระดับ2เนี่ยครับ เวลาเราฆ่าบอสแต่ละชั้นเนี่ย มันจะมีบอสอยู่นะ คือเวลาเราเล่นเล่นไปเนี่ย มันจะมีประมาณ 3 ตัวป่ะ ต่อ 1 โลกนะครับ ในการลงครั้งหนึ่ง อ่ะ เวลาเราฆ่าบอสตรงนี้เนี่ย มันจะมีโอกาส drop ชิ้นนี้ครับ Lost Light Dust ซึ่งมันเป็น EXP สำหรับ Up i l u l i c คือ เห็นอย่างนี้เนี่ย แค่100หน่วยเนี่ย แต่ว่า มันก็เป็นอะไรที่ให้เราฟาร์มได้ ดังนั้นเนี่ย ปกติแล้วมันไม่ได้มีอะไรให้เราฟาร์มง่ายๆขนาดนี้นะฮะ เพียงแต่ว่ามันให้น้อยไปหน่อยเสียดายตรงนี้แหละ แต่ว่าก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ ดังนั้นจุดประสงค์ของการที่คนที่เขาลง spam Simulate Universe เนี่ย ก็คือเขาจะต้องการอันนี้นะ หลักๆ แล้วเนี่ยเขาจะมาฟาร์มชิ้นนี้ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยไอ้พวกของพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่า ผมมีเยอะแล้วอะ่ะเนี่ยดูดิ มี 400 มี 170 อันนี้มีน้อยหน่อย อันนี้ 61 อันนี้เป็นขั้น2เนาะผมก็เลยอาจจะมีไม่เยอะ แต่ว่า ขั้น1อ่ะมีเพียบเลย เออ มีล้นเลยอ่ะ เนี่ยเป็นมีก็มีหลักร้อยอยู่ คือก็ไม่ได้มีน้อยเท่าไหร่อ่ะ ส่วนเครดิต ก็ได้เรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ ซึ่ง ใช้ไม่พอหรอกเครดิตเนี่ย มีได้ฟาร์มมาได้ก็ดีเหมือนกันนะ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ นี่คือจุดประสงค์ที่คนลง Simulate Universe กัน ดังนั้นเนี่ย การที่กด auto และสแปมลงรัวๆได้เนี่ย มันก็จะ เป็นข้อดีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมจะมาแนะนำกันว่า เราจะใช้ path อะไรดี ที่ผมแนะนำนะสำหรับ คนที่สาย auto นะครับ สาย auto เนี่ย มันจะมีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 4 path ที่แบบหยิบหยิบแบบไม่ต้องคิดได้ ผมลองมาแล้วว่าหยิบแบบ ไร้สมองเลย แบบหยิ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 บเห็น สมมุติว่าผมเล่น path อนุรักษ์ อ่ะ ขึ้นรูปโล่มาผมหยิบหมดเลย แบบไม่คิดนะครับ นี่คือวิธีหยิบ ถ้ามันไม่มากดรีทีหนึ่ง แล้วค่อยถ้ามีก็หยิบ ถ้าไม่มีก็ ทีนี้เนี่ยก็ต้องอ่านนิดนึงแล้วว่า เอาอะไรดีนะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับ แต่ที่แนะนำคือพยายามหยิบให้ได้เยอะที่สุด สมมติว่าเราหยิบอนุรักษ์ ก็พยายามหยิบอนุรักษ์ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ แค่นั้นเลยครับ สมมุติหยิบล่าสังหาร ก็หาแต่ล่าสังหารให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ trick มีแค่นี้เลย เวลาเล่น auto นะครับ แล้วก็ มันจะมี path ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่อีก path หนึ่งที่ทำให้เรารอดชีวิตก็คือ path ทำลายล้าง path ทำลายล้างเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ไม่กี่ skill ที่ทำให้เรารอดชีวิตได้นั่นก็คือ อันไหนนะแป๊บนึงนะ มันจะมีอันนี้ที่จะทำให้ตัวละครที่เราตายเนี่ยจะไม่ตายครับ จะเด้งเลือดขึ้นมา 1% แต่ว่าถ้าเราอัพ skill นี้ได้ 1 ครั้งเนี่ยเลือดเราจะเด้งขึ้นมาเป็น 30% เวลาเราตายนะครับ เราจะนับว่าไม่ตายนะ ประมาณนี้นี่คือ skill สำคัญทำลายล้าง ถ้าเกิดคุณอยากเล่น safe safe นะครับ แล้วก็จริงๆทำลายล้างอะดี ผมค่อนข้างแนะนำนะสำหรับคนที่รู้สึกว่า ตัวเองตายง่ายไปนิดนึง ทำเป็นเล่นไปคือทำลายล้างเนี่ย ถึงแม้ว่าจุดเด่นของเขาคือการที่ลดเลือดตัวเองแล้วตัวเองตีแรงอะแต่ว่า เขาเป็น path ที่ทำให้รอดชีวิตได้ดีนะ ผมค่อนข้างแนะนำ Resonance ของเขาเนี่ย มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่ลดเลือดเราเหลือ 40%ตรงนี้เนี่ยผม อ่านละ อันนี้ผมคิดว่าเขาแปลผิดครับ ฝ่ายเราทั้งหมดจะเสีย HP ไป 40%ซึ่ง ตอนที่เล่นจริง ๆ แล้วเนี่ย เราไม่ได้เสีย 40%แต่เราเหลือ 40% HP นะ ผมสังเกตดูแล้ว มันต่ำกว่า 50 อ่ะ เวลาเรากดแล้วเลือดเราลดวูบเหลือ 40%แน่นอน อันนี้ผมคิดว่าเขาแปลผิด ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้กลับมาที่การ auto กัน เดี๋ยวนะ ผมจะไปอีกหน้าหนึ่งดีกว่าวะ ไปหน้านี้ เวลาเราเลือกหน้าเลือก path มันต้องเข้าไปตรงนี้ก่อน ปั๊บ ชึบ ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำ มีอยู่ 4 path ที่เราเล่นแบบ auto ได้แบบ ไร้สมองนะครับ ก็คืออนุรักษ์ ชึบ มีอนุรักษ์ที่เล่นแบบไร้สมอง แล้วก็ Resonance ที่แนะนำนะครับ ผมจะแนะนำเป็น อันนี้หนึ่งอัน แต่ว่าอันนี้ผมจะยังไม่ค่อยหยิบ ช่วงแรกผมจะยังไม่หยิบ อันนี้จะเน้น damage แต่ทำให้ไอ้ระเบิดมันแรงนะครับ ส่วนอันนี้จะทำให้เราได้โล่ ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าอันนี้แล้วแต่นะคือ ต้องดูว่าในทีมคุณอะมีตัวแจกโล่ไหมส่วนสำหรับผมนะ คือถ้าไม่มีเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำให้หยิบอันนี้ก็ดีเพราะว่าตัวละครเราจะได้โล่เวลาเรากด Resonance Path เพราะว่า path นี้เนี่ยมันเน้นว่าเราต้องมีโล่ แล้วเราจะได้ดีทั้งทีมอะไรเงี้ย เน้นว่าตัวละครต้องมีโล่ทั้งทีมนะครับดังนั้นถ้ามีเจฟ path ในตี้นี้เนี่ย เล่นง่ายเล่นสบายหยิบไปเลยอนุรักษ์ เก่งแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าไม่มีแล้วก็ไม่ใส่น้องมาร์ชอีก ก็ต้อง คิดว่าแนะนำว่าต้องหยิบอันนี้นะ ส่วนอันนี้ครับอันนี้เป็นการทำให้เรากดได้บ่อยขึ้น สำหรับคนที่มีเจฟ path ไปแล้วหรือว่าคนที่มีแจกโล่ไปแล้วเราไม่ได้หยิบอันกลางเนี้ยผมก็แนะนำหยิบคู่2อันนี้ ซ้ายขวาอันนี้ก็คือหยิบให้มันระเบิดแรงกับหยิบแบบรีไวอันนี้เนี่ยมันจะฟื้นฟูพลังงาน resonance ได้เร็วนะครับ มันทำให้เรากดอันนี้ได้บ่อยขึ้นแค่นั้นเลย นะสำหรับสั้นๆกับอนุรักษ์นะครับ วิธีการเล่นก็แน่นอนว่าอย่างที่ผมแนะนำไปคือ เจอรูปอนุรักษ์หยิบให้หมดเลย ไม่ต้องสน ไม่ต้องอ่านด้วยแต่ถ้ามา2อันก็อ่านนิดนึงก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่อ่านไม่กูไม่อ่านเลยอะไรเงี้ยก็นิดนึงนะเข้าใจว่ารีบแต่ ก็ นะอ่านหน่อยนะนิดนึงอ่ะทีนี้มา ความทรงจำเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนสาย auto นะเพราะว่ามันต้อง ถ้าเกิด buff มาไม่ครบตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะเล่นยาก คือถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้แต่ว่าต้องดวงดีนิดนึงแล้ว buff ดีๆมันต้องมานะดังนั้นผมขอข้ามว่าอันนี้ auto ไม่ค่อย work ลบล้างก็ auto เอางี้ทุกคน เคลียร์กันก่อน ทุก path มัน auto ได้เว้ย แต่ว่ามันจะมี path ที่ มันมีข้อแม้ว่ามันต้องหยิบอันนั้นหยิบอันนี้ให้ได้นะครับอย่างเช่นลบล้างเนี่ยจะมีข้อแม้อยู่ที่ ตัวละครเราเนี่ยผมค่อนข้างแนะนำว่าจะต้องเป็นตัวที่เล่น damage dot damage dot ก็คือ damage ที่ แปะสถานะใส่ศัตรู อย่างเช่นแซมโปเนี่ย เขาจะเด่นในการแปะสถานะศัตรู แล้วก็พอแปะอย่างเช่นสถานะลมเฉือน ของแซมโปเนาะ เพราะแซมโปเป็นธาตุลมเขาจะแปะสถานะศัตรูเป็นลมเฉือน สถานะนี้เนี่ยยิ่ง stack เยอะ monster ยิ่งโดนแรง หมายความว่าอะไรหมายความว่าสมมุติว่ามันสูงสุดที่5 stack เนาะ แต่ว่าถ้าหยิบ path ลบล้างเนี่ย มันจะ stack ได้เพิ่มมากขึ้นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมไม่ได้แม่นขนาดนั้นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้หยิบลบล้างเพราะแล้วผมไม่มีแซมโปด้วยแต่ว่าผมรู้ว่าแซมโปเนี่ย เก่งในแง่ของการแปะ ลมเฉือน อีกคนนึงจริงๆเกมนี้ตอนตัวแปะธาตุแล้วก็ลบล้างเนี่ยไม่ค่อยมี อย่างที่บอกว่าพอมันไม่มีตัวที่ ตรงสาย path ที่เราหยิบเนี่ย จะไม่ค่อยแนะนำอย่างเช่นอนุรักษ์เนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือถ้ามีเจฟ path เนี่ย สบายมากเลยนะ เจฟ path น้องมาร์ชอะไรเงี้ย MC ไฟอะไรเงี้ย ประมาณนี้ ลบล้างเนี่ย มีใครบ้างอะ มีเวล มีแซมโป แล้วก็มีเปล่า ประมาณนี้ทั้งเกม คือถ้าไม่มีเวลก็หายไปแล้วคนหนึ่งไม่มีแซมโปอีกดังนั้นเนี่ยทั้ง ID ผมอะส่วนตัวเลยผมมีแค่เปล่าผมก็เลยจะไม่ค่อยหยิบลบล้าง อันนี้อย่างที่บอกว่า ID ใคร ID มันนะครับดังนั้นผมก็จะมาแชร์ว่าเฮ้ย ผมไม่ค่อยมีตัวลบล้างผมก็จะไม่ค่อยหยิบอันนี้เพราะว่ามันอาศัย damage โจมตีต่อเนื่อง ใช่ไหมวะเดี๋ยวนะไม่ใช่เดี๋ยวนะ damage ต่อเนื่อง โจมตีต่อเนื่องมันของปิติสุขนะครับ damage ต่อเนื่องเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เราแปะสถานะแล้วพอถึงตา monster ตัวนั้นเนี่ยไอสถานะที่แปะไปเนี่ยมันจะระเบิดครับ ผมขอเรียกว่ามันระเบิดแล้วกันทำ damage ใส่ monster นะครับนั่นแหละคือ damage ต่อเนื่องนะครับประมาณนี้ สรุปสั้นๆว่า คือถ้ามีสายลบล้างเยอะๆเนี่ยผมก็แนะนำให้เล่นนะ auto ได้สบายๆนะแต่ว่าถ้าไม่มีหรือมีน้อยเนี่ย ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ auto สายนี้นะครับมาที่เฟื่องฟู เฟื่องฟูเนี่ย เล่นง่ายเล่น chill แล้วก็ เล่นสบาย น่าจะตายยากที่สุดละมั้งในทุกสาย เพียงแต่ว่า มันผมไม่ค่อยแนะนำให้ auto เท่าไหร่เพราะว่า คนที่มา auto มักจะต้องการให้มันจบเร็วทีนี้เนี่ยเฟื่องฟูเขาไม่มี damage ครับ พอมันไม่ค่อยมี damage เนี่ยมันทำให้เสียเวลาในการเล่นนะคือเราไม่ตายก็จริงแต่ว่า มันจะเสียเวลาในการที่เราต้องสแปมลงหลายๆรอบ ดังนั้นเนี่ย path นี้เนี่ยผมจะไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าแน่นอนว่าถ้าคุณไปเล่นโลก5คาฟกาเนี่ย เขาค่อนข้างแนะนำว่าให้หยิบเฟื่องฟูไปสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านนะ คนที่ผ่านแล้วคุณจะหยิบอะไรก็หยิบไปเหอะนะหยิบล่าสังหารก็ได้ผมว่า ยิงสะใจบางทียิงแป๊บเดียวคาฟกาตายก็ไม่ต้องล้าง debuff ละอะไรเงี้ยอย่างนั้นก็ได้นะเพียงแต่ว่า สำหรับคนที่ยังไม่ผ่านก็แนะนำให้ลองหยิบเฟื่องฟูไปก่อน แล้วก็ถ้าผ่านแล้วคุณจะหยิบอะไรก็ลองเล่นดูเองแล้วกันว่าเอ้ยชอบมาไหนอะไรยังไงนะแต่ว่าโลก5เนี่ยค่อนข้างแนะนำเป็นเฟื่องฟู เพราะว่ามันเอาไปล้าง debuff คาฟก้าได้ มาดูที่ไอ้ resonance สำคัญที่ต้องหยิบเวลาไปเจอคาฟก้านะครับไหนวะ อันนี้ปะวะ อันนี้ใช่ อันนี้กาเนี่ยครับ ต้องหยิบอันนี้เพื่อให้ล้าง debuff เนี่ยลบ effect debuff ทั้งหมด ของตัวละครฝั่งเรานะ ต้องหยิบก่อนเลย แนะนำว่าให้หยิบไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เราจะได้หยิบ6พร10พร14พรเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนเพราะมันสุ่มถูกไหม ดังนั้นน่ะหยิบมาไว้ก่อนถ้าเกิดเราจะเจอคาฟก้านะครับอันนี้ค่อนข้างแนะนำนะ ส่วนอันที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเฮ้ย อะไรยังไง สำหรับผมเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ต้องเจอคาฟก้าแล้วหยิบเฟื่องฟูเนี่ยผมจะหยิบอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน ประมาณนี้ นะแล้วก็ไปหยิบอันนี้ ส่วน debuff เนี่ย หยิบมาก็ได้ ไม่หยิบก็ได้เอาจริงผมไม่ค่อยได้อะไรมากครับ path เฟื่องฟูเพราะว่า มันค่อนข้างเฉพาะทางและ damage มันน้อยผมก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาสแปมอ่ะดังนั้นจบเฟื่องฟูไว้ตรงนี้นะครับว่า ไม่ตายแต่ว่าก็ช้า ประมาณนี้ อ่ะมาล่าสังหารแหมผ่านยอดนิยม คนจะชอบหยิบล่าสังหารกัน ด้วยเหตุที่ว่ามันทำให้ speed ตัวละครเรามันเร็วมาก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 ทำให้เราได้ตีบ่อยตีแรงสะใจหลายๆคนนะครับคนก็เลยชอบสแปมล่าสังหารกัน ผมเวลาไม่คิดอะไร ก็จะสแปมล่าสังหารมี2อันที่ผมสแปมคือล่าสังหารกับทำลายล้าง2อันนะ แค่ชื่อมันก็บอกแล้วว่ามันต้องดูแดงแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ resonance สำคัญ สำหรับผมนะ ผมจะหยิบ อันนี้ก่อน ผมจะหยิบอันนี้ก่อนเสมอ เพราะว่ามันจะช่วยฟื้นฟูพลังงานเมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะครับอันนี้แล้วก็สร้าง damage critical นู่นนี่นั่นก็คือ หลักๆแล้วคือเน้นใช้บ่อยก่อนนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้พอผมได้อันนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปหยิบอันนี้ ก็คือกดใช้ได้2ครั้ง นะแล้วเมื่อเริ่ม turn เนี่ย เดี๋ยวนะ จะฟื้นฟู path resonance เพิ่มอีกอะไรประมาณนี้ก็คือมันทำให้เราใช้งาน path นี้ได้บ่อยขึ้นกด resonance ได้บ่อยขึ้น ก็คือกด skill path นั่นแหละนะ มันก็จะยิงธนูรัวๆเลยบางครั้ง ผมยิงธนูติดกัน 3-4 ครั้งอะแป๊บเดียวมอนคือเกลี้ยงเลยเว้ย อันนี้คือสะใจมาก ส่วนอันนี้เนี่ย มันจะทำให้ตัวละครมันจะไปเน้น action ตัวละครก็คือพอเรากดปั๊บ ตัวละครที่ attack สูงสุดเนี่ยจะได้ action เลย ซึ่งผมเฉยๆผมค่อนข้างเฉยๆกับอันนี้ผมก็เลยมักจะไม่ค่อยหยิบอันนี้แล้วเลือกเป็นอันสุดท้ายถ้าเกิดมันไม่มีอะไรจะหยิบจริงๆนะอ่ะ แน่นอนว่าผมจะเน้นอันนี้ก่อน แล้วอันนี้ อ่ะประมาณนี้สำหรับล่าสังหาร ไม่ค่อยจะต้องแนะนำอะไรมากเนาะเพราะว่าล่าสังหารนี่ แทบจะทุกอันมันดีหมดเลยอะถ้าเล่นผ่านนี้ก็หยิบให้หมดไปเลยไม่ต้องคิดเยอะนะ อ่ะจบล่าสังหารครับไปที่ทำลายล้างบ้าง ทำลายล้างนะ ผมบอกเลย เป็น path ที่สะใจใช้ได้เหมือนกันนะ อันที่สำคัญ ถ้าจะเน้น damage นะครับ ผมแนะนำเป็น 2 อันแรก ส่วนใหญ่ผมจะชอบหยิบอันนี้ก่อนด้วย ก็คือกดแล้วเลือดเราหายไปหวบเลย แต่ว่ามันดูตกใจนะ แต่ว่าเราจะได้โล่มาด้วยครับ เนี่ย โดยที่ HP ที่เสียไปเนี่ยจะถูกแปลงเป็นโล่ในปริมาณที่เข้ากัน คือ เราเลือดเราหายไปเท่าไหร่ เราจะได้โล่มาเท่านั้น ซึ่งมันก็ save เรา เหมือนกับว่าเราแลกเลือดเพื่อที่จะให้ damage ของ path เนี้ยมันแรงขึ้นเว้ย Resonance กดบึ้ม มันก็จะแรงขึ้น นะ ประมาณนี้เวลากด Resonance ส่วนอันนี้เนี่ยจะทำให้ ศัตรูติดสถานะ Entropic Retribution Defense เขาลด ก็หมายความว่าศัตรูเนี่ย โดนเราตีแรงขึ้นด้วย แล้วก็ได้รับ damage ไฟเพิ่มเติมอีก คือถ้าเล่นกับมอนที่แพ้ไฟเนี่ยค่อนข้างแนะนำเลยสำหรับ path ทำลายล้างนะครับ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ถ้าตัวละครเราเลือดน้อยกว่า 35% มันจะติด Resonance ทันทีเลย 1 ครั้งโดยที่ไม่ต้องใช้พลังงาน ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่า มันเกิดขึ้นได้สูงสุด 2 ครั้งใน 1 การต่อสู้ ผมก็เลยไม่ค่อยคาดหวังกับมันเท่าไหร่ นะพอมันเกิดได้แค่ 2 ครั้งมันก็เลยแบบ เออ เอาไปดีป่าวะ ถ้าเกิดติด 2 ครั้งแล้วมันก็ไม่ติดอีกแล้วอะดิอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยหยิบ แต่ถามว่าถ้ามันติดมันแรงไหมมันก็แรงนะเว้ยแต่เพียงแต่ว่าผมไม่หยิบ ผมก็จะหยิบแค่ 2 อันแรกนี้นะครับ ก็คือเน้นความแรงแล้วก็เน้นลดเกราะศัตรูนะสำหรับ path ทำลายล้าง path ทำลายล้างเนี่ยอย่างที่แนะนำไปก็คือมันมี path มันมี skill ที่สำคัญอยู่ก็คือ skill กันตายหลาย ๆ อัน แล้วก็ อย่างเช่นการเริ่ม turn แล้วมีโล่หรือว่าฆ่ามอนแล้วมีโล่อะไรเงี้ยคือพยายามหยิบมาให้หมด เพื่อที่จะให้เรา ไม่ตาย แต่เอาจริงไหม ตอนเล่นอะ แค่รูปหอคอยมาผมก็หยิบหมดละแบบไม่คิดนะแต่ถ้ามันไม่มีก็กด re แล้วก็พยายามหาแล้วก็กดกดกด คือหยิบให้ได้เยอะที่สุดอะหยิบมาให้หมดอะ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับอ่ะจบละสำหรับ path ทำลายล้าง ปิติสุข เป็น path ที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับการ auto นะ เพราะว่า path นี้เนี่ยมีตัวละครที่ค่อนข้างล็อกว่าเราจะต้องหยิบตัวนี้ไป เราจะต้องหยิบตัวนี้ไปอะไรเงี้ย เช่น คือ path นี้เนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีต่อเนื่อง การโจมตีต่อเนื่องเนี่ย มีตัวละครอยู่ไม่กี่ตัวที่ มีก็คือเช่น ฮิเมโกะ คลาร่า เฮอร์ตาแล้วก็มาร์ช มีอีกไหม ตอนนี้ยังนึกไม่ออก ผมนึกได้ออกแค่ประมาณ 4 ตัว ก็คือตัวละครที่ออก action โดยที่เราไม่ต้องควบคุม เช่นสมมุติเราตีเกราะ monster แตกฮิมิโกะเขาก็จะ โจมตีออกเอง โดยใช้หุ่นยนต์เอาไว้ปั่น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 ศัตรู นั่นคือการโจมตีต่อเนื่อง อย่างเช่นเฮอร์ต้า สมมุติศัตรูลดเลือดลดเกิน 50% เฮอร์ต้าก็จะออกไปปั่นกูลูกูลู กูลูลิง นะประมาณนั้นแหละสำหรับ นี่คือการโจมตีต่อเนื่อง และ ถ้ามีตัวละครเหล่านี้ในตี้ ก็แนะนำว่าเอ้ยหยิบอันนี้ก็ได้ แต่ว่า สำหรับสาย auto ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมพอผมไม่ค่อยได้เล่นผมก็สารภาพว่า ผมไม่ค่อยสนใจตรงนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าถามผมนะ ผมก็จะหยิบ โอกาส damage เนี่ย เพิ่ม damage แล้วก็ ฟื้นฟู Resonance Path นะ เอาเป็นอย่างนี้ กด 2 ครั้งเนี่ย ผมเฉยๆนะสำหรับ path นี้ แต่ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ แต่ด้วยความที่ผมไม่ค่อยแนะนำผมก็จะไม่คุยเยอะแล้วกันตรงนี้ เพราะว่ามันตัวละครมันค่อนข้างล็อกครับ เวลาเราหยิบปิติสุขเนาะ อ่ะ สรุปนะครับ ถ้าจะ spam auto แบบไร้สมองแบบลิง ผมค่อนข้างแนะนำเป็นล่าสังหารกับทำลายล้าง 2 อัน 2 อันนี้ คือไร้สมองแบบไร้สมองจริง ๆ เลยนะ ขอแค่เลือกตัวละครให้ถูก สู้กับมอนให้ถูก ดูเกราะบอสนิดนึง อะไรเงี้ย ก็สบายละ ทีนี้ มันก็จะมีอีกประมาณอัน 2 อันที่ ถ้าเรามีตัวอย่างเช่นเจฟพาดใส่มาร์ชอะไรไปอย่างเงี้ย หรือว่าเล่น MC ไฟ หยิบอนุรักษ์กด auto ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ลบล้าง ลบล้างเนี่ยก็ ถ้ามีตัวที่เป็นสายลบล้างก็แนะนำให้เล่นอันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าลบล้างมีสัก 2 ตัวเนี่ยใส่เข้าไปเลย คือ มันจะละลายเลย monster ละลายเลยเว้ย damage คือ ตอนเข้า turn monster แล้วแม่งติดสถานะอยู่อะแม่งเด้งแบบเด้งเป็นหมื่นแบบหมื่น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 ขึ้นมา แล้ว monster ก็ร่วงเลยเว้ย อันนั้นก็เจ๋งเหมือนกัน เพียงแต่ว่า มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงว่าเราต้องแปะสถานะ monster ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้มันถึงจะได้ damage ประมาณนี้ เฟื่องฟูผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่า มันไม่มี damage แต่ว่าเราไม่ตาย มันก็ auto ง่ายเหมือนกันแหละ แต่ว่า แล้วแต่คนแล้วกันนะว่า คุณ damage ถึงหรือยัง ถ้า damage เรารู้สึกว่าเอ้ย damage เราก็ตัวละครเราก็เยอะแล้ว เราแค่กลัวว่าเฮ้ยเรากลัวตายว่ะ เราก็หยิบอันนี้ไปก็ได้ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ คือแต่ละคนมันก็มีวิธีเล่นแตกต่างกันอ่ะ ประมาณนี้ สรุปง่ายๆนะครับ ผมชอบล่าสังหารกับทำลายล้างที่เหลือแล้วแต่ทุกคน ที่เหลือแล้วแต่เงื่อนไขของตัวละครแต่ละทีมเนาะแต่หลักๆแล้วผมค่อนข้างแนะนำเป็นล่าสังหารกับทำลายล้าง เพราะเงื่อนไขมันน้อย แล้วก็ มัน damage จัด แล้วก็การเอาตัวรอดค่อนข้างสูงเนาะล่าสังหารทำให้เราตีได้บ่อยตีได้ไว turn มาไว speed ไวนะครับ ส่วนล่าทำลายล้างเนี่ย ตัวละครเราตายยาก เห็นอย่างนี้แต่ตายยากมาก แล้วก็มีโล่ มีนู่นนี่นั่น มีเด้งเลือดกลับคืนอะไรเงี้ยคือ ทำลายล้างเนี่ยค่อนข้างตายยากนะครับสองอันนี้ที่แนะนำเนาะที่เหลือก็แล้วแต่ทีม แล้วแต่ตัวละครที่มี นะสำหรับสาย auto ประมาณนี้ คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่อยากดึงยาวมากกว่านี้ละนะประมาณนี้ หลักๆผมจะมาแนะนำ path ที่ auto นะดังนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ได้ลงลึกตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ ขออภัยด้วยนะ ประมาณนี้ ส่วนใครเล่นแบบไหนจะมาแชร์กันก็ได้ เพราะว่าพูดตามตรงว่าผมก็ไม่ได้เล่นทุกอันจนแบบเซียนอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าทุกวันนี้ผมก็มา เข้า Simulate Universe แล้วก็สแปมล่าสังหารกับทำลายล้างสลับกันไปสลับกันมา คือถ้าเห็นธนูเบื่อแล้วผมก็จะสลับไปทำลายล้างอะไรเงี้ย แค่นั้นเลย แต่ความทรงจำเนี่ยค่อนข้างเล่น มันต้องหยิบให้ได้พรที่ทำให้ monster แม่งติดน้ำแข็งชัวร์ๆคือถ้า monster ไม่ติดแข็งเนี่ย ความทรงจำเนี่ยจะไม่ค่อยมี damage แล้วก็ค่อนข้างลำบาก แต่ว่า ผมเห็นแล้วว่ามันมี damage ไว้ถ้ามอนติดแช่แข็งแล้วเรากด Resonance ผ่านแม่ง ก็ระเบิดหลายหมื่น แตะแสนได้ คือสะใจเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ monster ต้องแช่แข็ง monster ต้องตัวละครเราถ้ามีตัวที่ช่วยแช่แข็งได้ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าไม่มี ก็จะลำบากนิดนึงอะไรเงี้ย ประมาณนี้อย่างเช่นปิติสุขก็แน่นอนครับมีตัวที่ค่อนข้างล็อก ความสามารถว่าต้องมีตัวละครที่โจมตีต่อเนื่อง ประมาณนี้ อันนี้ damage ต่อเนื่อง นี้โจมตีต่อเนื่อง อันนี้ต้องมีโล่ อันนี้ต้องมีน้ำแข็ง แช่แข็งอะไรเงี้ย อันนี้เน้น safe safe ไม่ตายแต่ตีช้าหน่อย damage น้อยหน่อยอะไรอย่างนี้นะ ดังนั้น ถ้าอยาก spam auto ไวๆ เก็บ เขาเรียกว่าอะไร เก็บไอ้เม็ดทองทองที่เอาไว้อัพ relic ก็แนะนำเป็นล่าสังหารกับทำลายล้างครับ อ่ะประมาณนี้ ไม่ดึงไม่ลากไปกว่านี้แล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ ผม JIMPENTO ไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย